สวัสดีนะคะท่านผู้ชมพบกับช่องน้องมิว channel นะคะ วันนี้แอดก็พาท่านผู้ชมมาที่บ้านของคุณยายพัดฝันแม่นนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมานั้นคุณยายก็โชคดีจาก น้ำเต้าและก็เลขธูปของคุณยายนะคะ แล้วก็วันนี้แอดก็เลยจะมาตามต่อตัวเลขจากน้ำเต้าให้กับท่านผู้ชมนะคะ แล้วก็จะพาท่านผู้ชมไปถามคุณยายนะคะ ว่าได้เลขจากน้ำเต้าเห็นยังไงนะคะ ท่านผู้ชม แล้วก็คุณยายก็ได้จากธูปเสี่ยงทายแล้วก็เสี่ยงเซียมซีด้วยนะคะ คือได้ตัว ใกล้เคียงกันก็ได้ถูกงวดที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวก็จะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยกับคุณยายนะคะ ถามเรื่องตัวเลขจากน้ำเต้านะคะ แต่ก่อนที่จะไปพูดคุยกับคุณยายนะคะแอดก็ต้องขอฝากช่องน้องมิว channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อจะได้มีกำลังใจทำงานนะคะ ยังไงนะคะ คุณยายก็ออกมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณยายสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
คุณยายโชคดีได้จากน้ำเต้าด้วยศูนย์แปดแปดศูนย์
โอ้ โหคุณยายโชคดีจากน้ำเต้าด้วยเหรอคะ
อืม อ่า
ค่ะ
งวดนี้ดูหรือยังคะคุณยาย
ยังไม่ได้ดูเลย
อืม
ให้คุณยายมาดูให้
อืมให้คุณยายดูให้เนาะ
ก็ห้าห้าห้าวันนี้
อืม ตรงไหนบอกคุณยาย
นี่นี่
ให้คุณยายมองดูตัวเลขก่อนนะคะ
อ๋อ
ก็ห้าแล้วห้าเก้าบนเนาะตรงตรง
เพราะว่าคุณยายก็โชคดีได้จากน้ำเต้าตรงนี้ด้วยนะ
อืมห้าห้าบอกคุณยาย
ถ้าไม่ห้าห้าก็ห้าเก้าเลย
อืมถ้าไม่ห้าห้าก็ห้าเก้าแหละคุณยาย
เออ นี่เห็นไหม
จ้ะ
อ๋อตรงนั้นเหรอคะคุณยาย
จ้า นี่นะนี่
สองเจ็ด
เออเออ
โอ้น่ะสองเจ็ด
โอ้ยดังขึ้นเจ็ดเก้า
เมื่อ
มันมีมันมีเก้าสองเจ็ดไอ้ยี่
เออ
เนาะ
ไอ้เก้าอยู่ข้างหน้าเลขสองอ่ะไอ้เห็นไหม
เออ
เห็นไหม
มองเห็นแดงนี่แหละ
อืม
เนอะ
คุณยายเห็นตัวไหนนะคะ
นี่นะอันนี้ห้าห้าเก้าเก้าอันนี้
เก้า
ห้าเก้าบอก
ห้าเก้า
ห้าเก้า
จ้า นี่นะตรงนี้
อืมคุณ
เลข
อืม
ยายเห็นเป็นห้าเก้า
เก้า
อ่า
โอ้ยเลขเก้าชัดมากเลยคุณยาย
อ่านี่
แต่
เลขเก้าชัด
แต่หนูมองเห็นเจ็ดเจ็ดเก้าห้านะ
อื
ใช่
ม
มองเห็นเจ็ดเก้าห้าเหมือนกัน
เนาะ
อืม
แต่ทางนี้เห็น สองเห็นเก้าสองเจ็ด
อืม
แล้วตาคุณจะมองเห็นเด้อเนาะ
เออแต่เลขเก้าเลขเก้าที่เขาเห็นกันก็เป็นตัวเล็กเนาะไม่ตัวใหญ่
อืม เนี่ยมัน
ตัวใหญ่นะ
แต่ของหนูเห็นตัวใหญ่
ตัวเล็กนี่ตัวใหญ่
ใช่
เลย
เออเออ
ใช่เห็นตัวใหญ่เหมือนกันแอนฟิวไหน
นี่
อืม
เออนั่นแหละใช่
เห็นตัวนั้นบ่
อืม
ใช่
จะเห็น
เก้าดิเจ็ด
จะเห็นเก้าเก้าตัวนี้
อืม
อ๋อเก้าเล็ก
เก้าเล็กตัวนี้
อืมนี่
อันนี้เห็น
อืม
อืม
เก้าใหญ่เลยนี่
อืม
ใช่เหมือนกัน
อืมเออ
ใช่
เลย
นี่เก้า
อืม
อืม
ใหญ่เลยแล้วก็เจ็ดข้างหน้า
อืม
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 เห็นเก้าใหญ่กับเขาแล้วเก้าเล็กก็มี
ค่ะ
อืม
ในคุณยายเห็นแปดศูนย์ศูนย์แปดตรงไหนเนาะคะคุณยาย
ไหนเออ
งวดที่ผ่านมา
นี่นี่ทางนี้
อืมทางนู้นฝั่งนู้นวะ
อ๋อฝั่งโน้นบ่ค่ะ
จ้ะ
อ๋อหนูเห็นอันเลขแปดลางๆอยู่นะ
นี่นะ
จ้ะ
คะ
อันนี้นะเห็นเก้าตัวนี้นะเก้าอันนี้
อืม
เลขสองเลขเจ็ด
อืมอืม
เลขเก้าแล้วก็มีเลขเก้าตัวนี้เอง
คุณยายเห็นตรงนี้เนาะจุดนี้เนาะ
จ้ะนี่จุดนี้จะอืม
เลขสองตัวใหญ่ หรือสองเจ็ดเก้าก็ได้นะ
แต่ตอนนั้นก็เห็นศูนย์แปดน้อยจะจะ
เก้าสองเจ็ด
จ้ะเห็นศูนย์แปดจะจะ
อืม
เออ
คุณยายเห็นศูนย์แปด
เลย
อืม
จะจะเลย
นี่แต่อันนี้มันมีสี่สองสามตรงนี้
อืมตรงนั้นเห็นสี่สองสามบอกคุณยาย
นี่ นี่ สี่สองสาม
สี่สองสาม
อืม
นี่ตรงนี้ ไม่ได้แค่รูปดูโนนี่
อืม
มีสี่สองสาม
อืม
เดี๋ยวลงไปทางโน้นเพราะว่าไม่มีที่ยืนที่นั่งนะแคบ
อืม
หันได้ไหม จับได้ไหมคุณยาย
ได้ได้อ่ะให้คุณยายหันเนาะ
อืม
อืม
มันหลุดหรือเปล่าคุณยายหลุดหลุดหรือเปล่า
ลดละวะคือ
มันจะหลุดแล้วนะ
ไหนคุณยายเห็นตรงไหนเนาะค่ะ
นี่องค์กีนี่ว่าวันนี้
คุณยายว่าตัวไหนนะคะเมื่อกี้
นี่ อะไรสี่ สี่อะไรเมื่อกี้สองสาม
สองสามเหรอ
สองสาม
จ้า
อืมสองสาม
จ้า
เห็นสองสาม
จ้า
เห็นสองสามหรือสี่สองสามคุณยาย
สองสาม
อ๋อเห็นสองสามเนาะ
จ้า
อืมก็
สี่สองสาม
อ๋อสี่สอง
อ่ะสี่สอง
สองสอง
สาม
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 อ่ะ สี่สองสามคุณยายก็มองเห็นสอง
สี่สองสาม
เออ
สามตัว
จ้า
ตัวแรกคุณยายเห็นเจ็ดเอห้าเก้าเนาะ
ห้าเก้า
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 ห้าเก้า เอาเจ็ดห้าเก้าใช่ไหม
นี่ตรงนี่ตรงไหนบ่นี่มันมี
อืม
ไหนให้คุณยายชี้ไปที่ลูกหน่อยค่ะ
นี่นี่ตรงตรงนี้
อ๋อตรงนี้เลยบ่
นี่อันนี้สี่มันมันมันมีสี่สี่ห้าเลย
อืม
นี่หรือเก้าห้าเลยสี่ห้านี่เจ็ดนี่
อืม
แม่นละนี่
เก้าห้าหรือสี่ห้าบ่
อ่านั่นอืม
ตัวเลขเปลี่ยนบ่คะคุณยาย
อ๋อ ก็มันออกอย่างงี้เนาะเมื่อกี้
จ้ะ
อันนี้ก็พอดีเอามาหันมาทางนี้มันเปลี่ยน
อ๋อตัวเลขเปลี่ยนเนาะ
อืม
เมื่อกี้เห็นเป็นสี่สองสาม
เออ
พอหันมาแล้วก็ตัวเลขเปลี่ยน
เออเปลี่ยน
เป็นเลขอะไรคะ
ตัวเลขเปลี่ยนตัวเลขไหนคะคุณยาย
เปลี่ยนอะไร สี่เก้าวันละสี่ห้าสี่เก้า
ให้ท่านผู้ชมส่อง
ก็นี่มาตรงนี้เนาะแต่ก่อนแต่ก่อนมองไปแบบนี้เนาะ
ค่ะ จ้ะ
อันนี้มองไป ตรงนี้มันเห็นสามเจ็ดเนาะนี่ ตรงนี้นะ
ตัวเลขเยอะนะคุณยายเนาะ
เยอะตรง เยอะ
เออสามเจ็ดก็เห็นนะนี่
นี่นี่น่ะสามเจ็ด
เออ
ใช่
เออ
แล้วก็แปดข้าง
ใช่นั่นแหละตรงนั้นแหละ
เออนั่นแหละสามเจ็ด
ล่างน่ะ
ใช่ตรงนั้นตัวเลขใหญ่ด้วยสามเจ็ด
ใช่
เออสามเจ็ด
แต่หนูเห็นแปดด้วยเนี่ยตรงนี้น่ะ
อืมแปดข้างล่างนะเฮ้ยตรงนี้มันห้า
ใช่เนี่ยอันนี้สามเจ็ดน่ะแล้วก็แปดสามเจ็ดน่ะชัดมาก
อ่ะ เออ
เขียนเอาเขียนเลยงั้นนะ
ห้าเก้าหรือเปล่าถ้ามองด้วยตาเปล่านะ
เออเออ
เนาะคุณยายเนาะ
แก
ว่าไหมคะ
อะไรบ้างนะสาม
อืม
แปดสามเจ็ด
โอ้ตัวเลขเยอะอะ
อืม
แปดสาม
นี่ตรงนี้ก็เหมือนเลขห้า
เจ็ด
อืม
นี่ก็สามนี่ก็เจ็ดนะสำหรับตาของแอดมณี
เออนี่ฮะสามเจ็ดเนาะถ้ามันสามเจ็ดกับสามห้าเลยเนาะถ้ามองตาเปล่ามันมีสามห้าเลย
อืม
อืม
นี่นะเลขห้าชัดยาย
เออ
นี่นะชัดมากห้า
เออ
มีอะไรบ้างคะแอดมิน
ชัด
มีห้าสามเจ็ด
เออ
ห้าสามสามเจ็ด
ห้า สามเจ็ดเนาะ
ค่ะ
<laughs>
ก็เห็นแค่นี้เนาะ
อ่า
ค่ะ
แค่นั้นแหละ
เพราะว่ามันตัวเลขมันเยอะนะเอาที่ชัดๆพอ
เดี๋ยวมันเยอะ
ใช่เอาที่ชัด
อ่า
เอาที่ชัดๆก็คือห้าสามเจ็ดชัดมาก
ห้า
อืม
ๆใช่
สามเจ็ดแปดสามเจ็ด
นี่ตรงนี้
ตรงนี้ก็ชัดเหมือนกันนี่
เลขอะไรคะคุณยาย
นี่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 สามเจ็ดเลยนี่นี่เลขเจ็ดนี่เลขสาม
โอ้สามเจ็ด
สามเจ็ด
อืมสามเจ็ดอีก
เออ
ก็ตรงกันอยู่เนาะ
เออ มันใหญ่เนาะนั่น
จ้ะ
มองตาเปล่ามันเห็น
นี่นะคะ
นี่ห้าสามเจ็ดดูชัด
อืม
ชัด
อืม
เดี๋ยวชี้ให้ดูเลย เห็นไหม
อืม
เห็น
นี่ตรงนี้เนี่ยห้า
อืม
อืมหน่วยใหญ่
อืม
ห้า อันนี้สาม
อืม
อันนี้เจ็ดนี่
สามเจ็ด
อันนี้เจ็ด
นี่ใหญ่
อืม
เออ
มากเลย
อ่า
ใช่
เออ
เลขเจ็ดก็เนาะ
สามเจ็ดนะชัด
อืม
ชัดชัดอืม
ห้าก็ชัด
อืม
สามเจ็ด สามเจ็ดมาไอ้นี่เลย
อืม
สามเจ็ดนะชัดกับเพื่อน
อืม
แต่มองไปอีกทีมันเหมือนกับสองนะเจ็ดนะ
เจ็ด
ว่าไหม มันเหมือนมีหางมาอย่างนี้นะ
เจ็ดมันเลขสองเนาะ
ใช่เนี่ย มันเหมือนมีหางมาอย่างนี้ยาย
โอ้โอ้ จริงด้วย
นี่ ได้ทั้งห้าสามเจ็ดได้ทั้งห้าสามสอง
อืม
เขียนเพิ่มไหม
เพิ่มเพิ่มเลย เพราะว่าเห็นแบบนี้ถ้า
อืม
ท่านผู้ชมชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้
อืม แล้วแต่เขา
ห้าอะไรนะห้าสามสองบ่
ห้าสามสอง
ห้าสามสอง
เลขเจ็ดเหมือนเลขสองเนาะ
เพราะ จ้า
อืม
เลขเจ็ดเหมือนเลขสองมันมีหางด้วย
อืม
ก็มองเห็นแบบว่าเหมือน
ไม่ถูกบ่เต่า
สามสองด้วยแล้วก็สาม
อืม
เต่า
เจ็ดด้วย
น้ำเต้าเออ
ไม่ถูกบ่
ไม่ถูก ไม่ถูกน้ำเต้าบ้านยายพัด บ้านคุณยายพัด
โอ้ยชัดเจนเลยเนาะ
อืม
ชัดมากๆเลยห้าสามเจ็ด
อ๋อ
ห้าสามเจ็ดห้าสามสอง แคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชม
ดูเลยอืมอืม เออ
ถ้าเห็นเป็นตัวอื่นก็
ให้ดูแบบ
นี่
ชัดๆเลย
คอมเมนต์มาบอกด้วยนะ
ตรงนี้ก็เลขห้าชัดเนาะนี่
ว่าจะได้เห็น
จ้า
นี่นะตรงนี้นะเลขห้าชัดเลย
ตัวไหนมั่ง จ้ะ
ค่ะ
อืมนั่น เลขห้าและเลขเก้า
เลขห้าแล้วคุณยายเลขห้าก็ได้
เออเลขห้าก็ได้เลขเก้าก็ได้เนาะ
จ้า
จ้ะ
แล้วแต่
ถ้าดูเยอะมันจะเรียกมันจะเยอะเนาะ
อ่า
จ้ะ
ก็ดู
เยอะเลย
ตัวเลขมันจะเยอะ
แค่ตัวที่ชัดพอนะยายเนาะ
อ่า
ห้าสามเจ็ดกับห้าสามสองเนี่ย
จ้ะ
ได้ตัวเลขมาแล้วเนาะเป็น
อืม
ที่ชัดๆก็คือห้าสามเจ็ดกับห้าสามสอง
อืม
แล้วก็ข้างหน้าเนาะที่เห็นตัวแรกเป็นเจ็ดห้าเก้า
เจ็ดห้า
ค่ะ
แล้วก็คุณยายพัดเห็นสี่สองสาม
เก้า
ค่ะแล้วก็อันนี้ของแอนฟิลเห็นแปดสามเจ็ดเนาะ
แอนฟิลเห็นแปดสามเจ็ด
ค่ะ แปดสามเจ็ด
ใช่ค่ะแปดสามเจ็ด อันนี้เอดมันนี่เห็นเนาะ
จ้ะ
กับคุณยายใช่ไหม
ครับคุณยายเห็น
ค่ะ
จ้ะ
ห้าสามเจ็ดกับห้าสามสอง
ห้าสามเจ็ดกับห้าสามสอง
ค่ะ
อืม
ยายมัน
อุ้ยน้ำเต้า
อ่านี่นะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นตัวเลข
อืม อืม อืม
จากน้ำเต้าบ้านของคุณยายพัดนะคะคุณยายก็เห็นแล้วก็เอสเอสก็เห็นมีตัวเลขนะคะทั้งหมด
อืม น้ำเต้าก็เดินลมมาก็ตก
สามตัวนะคะมีห้าชุดนะคะสี่สองสาม เจ็ด ห้าเก้าแล้วก็ ห้าสามเจ็ด แปดสามสองนะคะ แล้วก็ ห้าสามสองนะคะ ส่วนเลขสองตัวก็ให้ท่านผู้ชมไปตัดเล่นเอานะคะ ถ้าชอบ
ใหญ่นะ
ตัวไหนก็
โอ้มีสามต้น
ตัด
อืม
ตัดเอานะคะสองสามห้าเก้าสามเจ็ด
เก็บเอาอ่ะ เก็บเอาไหม
สามเจ็ด
เต้คุณ
ห้า
ก็ยังได้ทูบ
สามสองนะคะ
ตัวนั่นก็ใหญ่
ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะ ชอบแบบไหนก็
มีสามลูก
ตัดเอานะคะ ท่านผู้ชม
เลขแปดศูนย์ศูนย์แปดนะคะ
ตัดเอานะคะสำหรับตัวเลขในวันนี้นะคะ น้ำเต้าให้โชคนะคะ เพราะว่าคุณยายก็ถูกจาก น้ำเต้านะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ
นี่แปดศูนย์ยังยืนเอาศูนย์แปด
ก็ให้ท่านผู้ชมลองใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
นี่ชัดเลยนี่ข้างล่าง
สุดท้ายนี้ก็ ให้ท่านผู้ชม โชคดีกันทุกๆคนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ตัวนั้นก็ใหญ่นี่ตัวมันใหญ่
นี่นะคะท่านผู้ชมมัน
ให้ท่านผู้ชมดูอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับน้ำเต้านะคะ น้ำเต้าให้โชคเนาะ